วิธี ผัดข้าวแบบโบราณ คนสมัยแต่ก่อนเขาจะทำแบบนี้กันค่ะ
มันก็ออก
ทุกวัน อ่ามันก็ออก ทุกวันนี้ส่วนน้อยที่เขาจะทำแบบนี้ เพราะว่าทุกวันนี้มีโรงสี
หมาอยากเข้ากล้องเลย
เลยค่ะ คนโบราณเขาจะทำกันแบบนี้
อืมคนมั่งเลย
บัง บัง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  บังบังบัง บัง
เรื่องអត់អើយញ៉ាំធ្វើងាក៏ក៏អីកោជីកក៏ខ្វះអូណៅ
ចុចប្រាំងណាមើល
វងខ្ញុំត្រា
ប្រាំងថ្មណា
ហឹម ลง ยูทูบ ทำไม คนโบราณ
คนโบราณภาษาเขมรก็จะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
ต้องสืบทอดไว้ให้ลูกหลานดู
มนุษย์โบราณ
วัน
คนอีสานมนุษย์ Khmer อีสาน ศรีสะเกษ វាក៏និយាយចេះវើក៏វាក៏ទីស្មៅក៏ទីស្រូវចេះឆ្នាំបានចេះហូបបានទេបំរឹសឲ្យវាស្អាតនំនឹងហូបបានហូបវាមិនចូលវាក៏ទីឈើក៏ទីស្រូវក៏ទីក្រឹបស្មៅឲ្យកូនក្មេងចាំស្គាល់យល់ដឺ <laughs>